พอสมควรเลย พูดอย่างนี้แล้วพูดถึงเรื่องเพลง cover
ครับ
ผมอยากให้คนเอาเพลงเราไป cover มากเลย
ก็มีนะครับตอนนี้นิดหน่อย
อยากให้น้องพุทธเดชอุดมอ่ะ เอาไป cover รู้จักไหมครับ
รู้จักครับผมตอนนี้เห็นตอนตอนนี้เห็นร่างใหม่เขาแล้ว
โหผมเป็นแฟนเขามาก อุ้ยอย่าไปพูดเรื่องนั้นดีกว่าเพราะผมก็ปลื้มงานอื่นๆเขาอยู่เหมือนกันครับก็ใครที่รู้จักเขาก็ฝากบอกไปด้วยนะครับ
หรือไม่ครับเราเดี๋ยวลอง
เอาเพลงเราไป cover ดู
ลอง cover แบบเราร้องเพลงเราแล้วร้องแบบเขาดูก็ได้
ได้ครับ
เพลงต่อไปแนวเลย ก่อนยังไง
น่ารักมากเลยครับผมผมชอบเขาจริงๆแต่เขาก็เวลามีเวลาเขามีวิดีโอใหม่ๆอะครับเขาจะมาแปะให้ผมดู ผมก็จะไปให้คนอื่นดูด้วยเพราะผมรู้สึกว่านี่คือ ความบันเทิงนะครับเขาน่ารักมากๆจริงๆนะครับก็ใครรู้จักเขาฝากบอกด้วยครับผมชื่นชอบจริงๆเดี๋ยววันนี้แทนจะมาร้อง แทนหน้า เดี๋ยวเรียกนายว่ามิ้นก็ได้
ไม่ไม่เอาว่ะ
มา
เพลงต่อไปดีกว่า
เพลงนี้นะครับแทนที่เพิ่งหายป่วยมานะครับ ผมจะให้แทนได้โชว์ความฟิต ไหวไหมครับแทน สักหน่อยนะตั้งแต่ต้นเลย one two ช่วยหน่อย
หัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็นมา เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง ไม่ต้อง เสียง คู่มาก ใจที่เคยมีรัก หลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่จะส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออก ซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป แต่ใจ ยังไงแม้เธอน่ารักนั้นเป็นไร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว แล้วเป็นเพราะอะไรเธอนั้นยิ่งมาใกล้ หรือเธอรู้ ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหวพอแค่นี้ก่อน ได้ไหม หัวใจที่เคยมีรัก หลับอยู่ไม่เป็น จะรักยังส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจรู้เธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไร รักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
โอเคครับเพลงนี้ sound check อีกสักที ให้ร้องได้นะครับ One two three and เสียงเพราะมากครับ
ความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ใจยังไงไหว
ทีมงานขอคาราโอเกะวิ่งด้านหลังด้วยครับ
แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไร เมื่อรักเธอจนไม่อาจ รักเธออยู่ แต่เธอคงรู้ เธอคงรู้ เธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว ปฏิเสธไม่ไหว วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้
ทดสอบความรู้ใจครับ มองหน้า ก็รู้แล้วว่ามันป่วย
เมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำมือกลองเลยครับผม
มือกลองท่านนี้นะครับผมขอแนะนำเขาเป็นผู้ชายซึ่ง เปรียบเหมือนเป็นลายเซ็นของวงเป็นโลโก้ของวง
อะไรโลโก้นี่คือยังไงครับคือ
เป็นคนซึ่งวันหนึ่งถ้าเกิด Lipta ไม่มีผมไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าขาดผู้ชายคนนี้ไปเนี่ยวงไม่เป็นวงแล้วนะครับเพราะว่าจะไม่มีคนคอยสังสรรค์ไม่มีคนคอยด่าไม่มีคนคอยพาไปปาร์ตี้นะครับ ทุกคนครับ ผู้ชายคนนี้คือแกนนำของวงเราอย่างตัวจริงนะครับขอเสียงกับคุณเนหน่อยครับ สาวๆท่านไหนนะครับที่คิดว่าเขาหน้าตาดีนะครับ มันเป็นคนเลวครับ เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนนะครับ คืออยู่ในวงแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะเคยมีไหมแทน เวลาเราเข้าไปมหาลัยแล้วก็
เพื่อนเพื่อนมีดีไม่ดีอย่างงี้ผมไม่มีฮะ
ผมไม่ได้พูดนั่นเอง เคลียร์กันเองนะครับ เป็นคนที่น่ารักครับคือไม่มันไม่ค่อยเกรงใจเราครับเราก็ไม่ต้องเกรงใจมันมากเคยเคยมีเพื่อนอย่างนี้กันไหมครับ มีใช่ไหมฮะเขาจะต้องเป็นเพื่อนสนิทเราครับเป็นเพื่อนที่จู่ๆโทรมา แกฉันเลิกกับแฟนตีสามอะครับ ขอไปอยู่ด้วยได้ไหม คุณต้องมีเพื่อนแบบนี้เพื่อนที่ไม่เกรงใจเราและเราก็ไม่เกรงใจมันตอนที่เราอยากจะไม่เกรงใจมันไอ้นี่เป็นหนึ่งในนั้นครับ มันไม่เคยเกรงใจใครเลย นะครับก็ผม ขอบคุณทุกขอบคุณคุณนะครับที่อยู่ในวงผมนะครับ
เอ่อพี่ตุลครับคราวหน้าขอไมโครโฟนให้ที่ผมด้วยนะฮะ จะได้เล่นกลางคืนบ้างครับ
โอเค